บางช่วงก็มีสะดุดนิดหน่อย ประสบการณ์ในวิทยาเขตกำแพง
มาสิมาเกษตรศาสตร์ เขียวขจีดำรงพงพิรุณนาคานั่นคือตราที่รักจริงยิ่งหัวใจ เกษตร เป็นแรงหนึ่งชูชาติไทย เกษตร พร้อมใจรักกันไว้มั่นคง งานของเราเราทำเป็นคนนำดำรงให้ชาติคงอยู่พัฒนาไปชั่วกาล เรียนและทำนำไทยให้วิไล
ท่านผอสถาบันสำนัก ท่านรองคณบดี ท่านผู้ช่วยคณบดี ท่านคณาจารย์ และสวัสดีชาว เค ยู เจ็ดสิบห้า ที่รักทุกคน วันนี้วิทยาลัยนั้นเปรียบเสมือนนนทรีช่อใหม่ที่เป็นความภาคภูมิใจของมหาวิทยาลัย ซึ่งอาจารย์และบุคลากรจะติดตามการเจริญเติบโตของพวกหนู ทั้งนี้ชีวิตนิสิตในรั้วมหาวิทยาลัยนั้น นับเป็นช่วงที่นิสิตจะได้พบกับเพื่อนใหม่ สภาพ
ว่าจิตวิญญาณของเกษตรศาสตร์เราเนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะ เนื้อเนื้อร้องจะขึ้นว่า เขียวธงขจี ก็เกิดไมตรีสามัคคีมัน สถานเรียนเกษตรนั้น เราผูกพันบูชา เขียวนาป่าไพร แผ่นดินถิ่นไทยไพบูลย์หนักหนาเพราะไทยผลิตค้าทุกแหล่งฟ้าล่าอิ่มเอม ผู้หญิงร้อง แม้นเหนื่อยกายใจสำราญเสร็จกิจการงานเกษตรเกษม ร้องพร้อมกัน ล้วนปรีเปรมนำวิชาสร้างชาติสร้างตนรวมแรงรวมใจ จะจงรักจอมจักกริน ดินแดนแผ่นดินทำกินเก็บผลพระคุณเกษตรล้นรักเปี่ยมท้นดวงจิตเอ่ยแล้วก็ขึ้นท่อนแยกว่าต้นเขียวธงขจีพยายามออกให้เป็นเขียวนะ เพราะมีบางคนร้องเงี้ยเขียวธงขจีคือเคี้ยวธงซะละเอียดหมดเลย เอาเขียวนะเขียวธงขจีเวลาร้องเนี่ยพยายามนึกถึงว่าธงสีเขียวของเรานะโบกสะบัดไปใช่ไหม ก็เกิดไมตรีสามัคคีมั่นเนี่ยพวกเราอ่าเอาหนุ่มคนนี้ดีกว่า คนคนที่สองเนี่ย เออมึงนั่นแหละชัดเจนเลยนะ อ่ะปรบมือต้อนรับเพื่อนบนเวทีหน่อย ท่าทางก็เป็นคนหุ่นดี ลองดูหน่อยสิว่ามาจากไหนตื่นเต้นมาก ทำใจให้สบาย ไม่มีอะไรมากอาจารย์จะถามลำดับแรกหนู หลายคนบอกว่าอาจารย์เหมือนเฮียเปี้ยเลย กว่าจะทำเฮีย
อะไรที่ ประชาชนทั่วไปอาจเข้าถึงได้เนี่ยหมายความว่าเรา เราส่งต่อหรือไปกระจายตามหรือส่งต่อข้อมูลคอมพิวเตอร์ การแชร์นะครับการแชร์การเผยแพร่ข้อมูลเหล่านี้นะครับ ท่านอาจจะตก เป็นผู้กระทำความผิดได้นะครับ